ไม่ค่อยจะได้ใส่หวานๆกับเขาเท่าไหร่ อยากกินแล้วทุกคนหนูหิวมากเลย อืมอืม สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะแฟนๆรายการ I Love sudsapda มินนี่ G-IDLE ค่ะ วันนี้มินนี่มีถ่ายแฟชั่นเซ็ตกับทางสุดสัปดาห์นะคะ แล้วก็มี interview ด้วยยังไงก็เดี๋ยวขออนุญาตไปแต่งหน้าทำผมก่อนนะคะ แล้วมาดูกันว่า หนึ่งวันของมินนี่วันนี้มินนี่จะทำอะไรบ้างค่ะ ค่ะตอนนี้แต่งหน้าทำผมเสร็จแล้ว พร้อมถ่ายแล้วค่ะ พร้อมแล้วค่ะ Let's go. ค่ะก็อันนี้ก็เป็นลุคอีกอันนึงที่มินนี่ชอบมากนะคะ ไม่เคยไม่เคยได้ลองใส่อะไรแบบว่าสนุกสนุก สดใสแบบนี้เท่าไหร่นะคะเขินนิดหน่อยหวังว่าทุกคนจะชอบกัน หิวนิดนึงวันนี้ตื่นเช้ามากค่ะเลยยังไม่ได้กินอะไรมาเลย แต่ว่าเมื่อกี้แอบ จิ้มจิ้มข้าวเหนียวหมูปิ้ง กินหมูปิ้งไปสองไม้แล้ว แล้วก็เดี๋ยวรอทานข้าวเที่ยงนะคะ หนูอยากกินพิซซ่า Parma ham มีอาหารไทยไหมคะอยากทานอาหารไทยค่ะ ชอบโรตีแกงเขียวหวาน Tomato soup อันนี้ถ่ายไปแล้วก็ได้ดื่มสมูทตี้ passion fruit ด้วย ชอบมาก หนูชอบกินเสาวรสมากเลยค่ะ กลับมาที่ไทยไทยต้องสั่งน้ำเสาวรสก็จะมีเต็มบ้าน เพราะว่ามันเปรี้ยวสะใจ แล้วก็อยู่ที่นั่นไม่ค่อยไม่ค่อยหายากหายาก ตามไปดูกันค่ะว่าเซตหน้าจะสวยไหม ลุคที่สามแล้วค่ะ เป็นลุคหวานๆ ตอนนี้ยังเขินๆอยู่ว่า ไม่ค่อยจะได้ใส่หวานๆกับเขาเท่าไหร่ หวังว่าแฟนๆทุกคนจะชอบกัน ค่ะก็วันนี้ชุดที่สามนะคะ หรือว่าเป็นไฮไลท์ของวันนี้เลย เพราะว่าน่ารักมาก หนูจะได้กินแล้วทุกคน อ้าวหมุนหมุนเล่นเล่นหนูหนูกินด้วยไม่ได้
หมุนหมุนถ่ายรูปเสร็จแล้วก็กินต่อ
อ่ะป่ะค่ะ ไปกินสปาเกตตี้อ่ะไม่ใช่ ไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนแล้วค่อยไปกินสปาเกตตี้กันนะคะ ไปกันเลย อยากกินแล้วทุกคนหนูหิวมากเลย อันนี้เป็นสปาเกตตี้กุ้งนะคะ อันนี้คืออะไรมีเฟยเหรอคะ อันนี้เป็นน่าจะเป็นทูน่าโปเกสลัดค่ะ สลัดทูน่าอ๋อหนูชอบมากเลยค่ะ ก็อันนี้เป็นสปาเกตตี้ tiger prawn ทุกคนรู้ไหมคะว่าการที่มีของอร่อยอยู่ตรงหน้าแต่เราไม่สามารถกินได้นั่นมันคือความทรมานขั้นสูงสุดค่ะทุกคน ต้องรีบถ่ายแล้วก็จะได้กิน ทุกคนค่ะในที่สุดก็ถึงเวลาที่หนูรอคอยแล้วค่ะ ถ่ายแฟชั่นเสร็จแล้ว จะได้กินข้าวแล้วทุกคน เมื่อกี้แบบหมุนแล้วหมุนอีกหมุนแล้วหมุนอีก แต่ว่าไม่ได้เอาเข้าปากสักทีนะคะ อืมอืม กุ้งนะคะ ไม่ให้ ทานมื้อเที่ยงได้แล้ว <laughs> หลังจากที่อดทนมา พักใหญ่ๆ ขออนุญาต ทานนะคะ ก็เลยเนี่ยย้าย location มาเพราะว่าจะกินจริงจังมาก พี่พี่สั่ง พิซซ่ามาให้หนูด้วยค่ะ มันจะเป็นแซลมอนแล้วก็มีครีม on top นะคะน่ากินมากเลย แล้วก็อันนี้เมื่อกี้ที่เห็นนะคะ เป็นอาโฮกิโพเกะนะคะ เป็นสลัดทูน่า น่าทานมาก แล้วก็อันนี้สปาเกตตี้อันนี้มาของหนู อันนี้ double ham penne นะคะ อันนี้ก็น่าทานมากเลย oh my god อันนู้นเป็นมีแซลมอนอีกแล้วอะโวแอลอ่าเป็นอะโวคาโดโอเค หนูชอบอะโวคาโดมากสงสัยพี่เขารู้ใจหนูนะคะ สั่งมาหนูชอบทุกอย่างเลยอะโวคาโดกับแซลมอนนะคะ แล้วก็อันนู้นเป็นพิซซ่าอีกแล้วเอาไข่มาเล่นได้ด้วย เอ้ยไม่เคยกินแบบนี้เลยเนี่ย signature ของทางร้านนะคะหนึ่งสองสาม น่ากินมากเลยอ่ะ oh my god ทุกคนคะพิซซ่าคาโบนาร่าเอ้ยคาโบนาร่าพิซซ่านั่นแหละค่ะ แล้วแต่จะเรียกนะคะ น่าทานมากค่ะ เป็นชีสแล้วก็แบบเป็นไข่แดงอ่ะ อย่างเงี้ย ขออนุญาตไปทานก่อนนะคะ ค่ะ และนี่ก็คือ One Day with MINNIE นะคะ วันนี้ถ่ายแฟชั่นเสร็จเสร็จแล้ว แล้วก็ interview เสร็จแล้วด้วยนะคะ ตอนนี้อย่างที่ทุกคนเห็นนะคะ ฟ้ามืดแล้วกี่โมง กี่โมงก็ไม่รู้นะคะ หนูมาตั้งแต่เก้าโมงค่ะทุกคน ตอนนี้ก็เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวก็ไปแต่งตัวแล้วก็กลับบ้าน ค่ะ ยังไงมินนี่ก็ขอฝากสุดสัปดาห์แฟชั่น แล้วก็รายการ I Love sudsapda ของมินนี่ด้วยนะคะ อย่าลืมมาดูกันเยอะๆนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย